ทำอะไรอยู่อะดรีมทำไมน่าเครียดจัง
กำลังทำประเมินความเสี่ยงอยู่ค่ะพี่มิ้นกับการสร้างมาตรฐานควบคุมคอร์รัปชันดีมยังไม่รู้เลยว่าจะเริ่มยังไงดี
นี่ดรีมเอาไปเลย หลักสูตร ซี อาร์ ซี Anti-Corruption Risk and Control Workshop
อื มแล้วหลักสูตรนี้เขาเรื่องอะไรบ้างเหรอคะพี่มิ้น
หลักสูตรนี้จะช่วยในเรื่องของการประเมินความเสี่ยงด้านคอร์รัปชันได้อย่างครบถ้วน สร้างมาตรการควบคุมความเสี่ยง
อืม
เข้าใจขั้นตอนการขอการรับรองกับ ซี เอ ซี ซึ่งสามารถช่วยเพิ่มโอกาสในการผ่านการรับรองได้นะดรีม และในคลาสนี้เนี่ยพิเศษสุดเลยยังมีการจัดทำเวิร์กช็อป เรียนรู้ case study และการแชร์ประสบการณ์จากบริษัทชั้นนำด้วยนะดรีม
โอ้โห
ซึ่งการประเมินความเสี่ยงด้านคอร์รัปชันกับการประเมินความเสี่ยงทั่วไปมันต่างกัน
เนี่ยค่ะพี่มิ้นเป็นสิ่งที่ดีมาเข้าใจผิดมาโดยตลอดเลย
ในการมาเรียนคลาสนี้เนี่ยนอกจากจะได้เรื่องความเสี่ยงแล้วเรายังได้เรื่องมาตรการอีกด้วยนะ ซึ่งหลายบริษัทเนี่ยเข้าใจผิดว่าการที่เรามี
อืม
financial control เนี่ยมันเพียงพอแล้ว แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยดรีม
อืมค่ะ
โอเคนะ พี่บอกดรีมแค่นี้ก่อน และถ้าดรีมสนใจดรีมลองไปสมัครดู
ได้เลยค่ะ
คือจะบอกไว้ก่อนเลยว่าคลาสนี้เนี่ยเต็มเร็วจริงๆนะคะ สอนโดยคุณพนารัตนมันดังกูล ผู้อำนวยการโครงการ ซี เอ ซี ด้วยค่ะ
ค่ะ และท่านใดที่อยากจะสมัครกับหลักสูตรนี้นะคะ สามารถสมัครกันเข้ามาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย ขีดกลาง ซี เอ ซี ดอท คอม ค่ะ และหากมีข้อสงสัยนะคะ อยากจะสอบถามเข้ามา สามารถสอบถามทางอีเมลได้ที่ ซี เอ ซี แอท ไซน์ ขีดกลาง ไทย ไอ โอ ดี ดอท คอม ค่ะ ทั้งนี้นะคะ เรายังมี คิว อาร์ Code ให้สแกน เกี่ยวกับหลักสูตร ซี อาร์ ซี นี้ด้วยนะคะ
เดี๋ยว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 จะรีบไปไหน
โอ้ยหลักสูตรเนี้ยเต็มเร็ว ต้องรีบไปสมัครแล้วค่ะ ไปก่อนนะ